จัง จะไปจับจอนแบบนี้
อ้าวจุบมุกกันแล้วกันลูกจ่าบ้านมัวมัว เตะพักแล้ว แต่ก่อนรักกันปื้อก็อีคุณปุ๊ก
ทำไมพี่บังเด็กจุบ
<laughs> กำลังนึกอยู่ว่าไอ้ตัวนี้ใครกำลังนึกอยู่ว่าไอ้ลูกจ่าบ้านนี้ใครที
มามาหาเราเหรอ
<laughs> ลูกจ่าบ้านพี่ชี พี่จี พี่จีอ๋อลูกจ่าบ้านล่อกันนู่นทุกคนบายย่อไป เกือกเสือให้ขู่ตีซิบแหละเปิดประตูให้คุณนู่กันเนาะ
ทำไมหนูแก้มไม่ยอมเปิดไฟ
ไม่มีแรงลูกแขนไม่มีแรงแขนเท่าสายได้ ปิดประตูด้วยครับกี่ตุนเข้าบ้าน แขนเท่าสายได้ลูกไม่มีแรงทำอะไรทั้งนั้นแหละ
จะมี ของของน้องเกนมัน
พี่ฉี
จะมีจะมี
เอาไหมเอ่ย
จะบุ
เดินไปเลยละข้างบ้านไอ้หมาทีที่ค่ะ
เห็นอยู่ที่ด้านใน
แล้วทำไมน้องเบสหมองแหมงจังอ่ะ ทำไมหมองแหมงจังอ่ะอยู่ บรรยากาศดีทุกคนเออวันเย็นนี้ได้ลมสักอีสวายยาโน้ไม่เด็กกินนิด ฮัลโหล เนี่ยเดิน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  ไม่ใช่ว่ามันรักเจ้าของนะเดรอยกินนมเด ปอกคอพี่สีหรองแรงไม่รู้หรองพือแล้ว ที่กี่ปีละพี่ชีมาดู ปีที่ซื้อปอกคอนี่สามปีแล้วมึงทุกคนเด้อรักษาตาชีวิตไม่เป็นรักที่ที่เพื่อนเปลี่ยนสามรอบเลย
สายนางแงไหน
เด็กๆคุณแม่จะแกะขนมแล้วนะ
มามิ
ไอ้ยอแกะนมแล้วทุกคนทุ่งนมชีกปุ๊กแมวทึ่งปั๊บ อืมร้อยทุกคนเออข้าวปากแล้ว ร้อยปลือวันนี้ทุกปากนัด
ของของน้องแกจ้าเลยไปจัง
เร็ว
กินหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ไม่กิน
ยี่ห้อนี้ซื้อมาใหม่ปกติซื้อให้แต่ปลาเส้นกับไก่เส้น
เอา
แต้มนี้ได้ชิมไปคำหนึ่งทุกคนไอ้แต้มนี้มันไม่เชื่องแมวจรนะพอกับแม่มันดูแมวจร มันพอเกิดถึงก็ได้คร่องเดือนใดพอมันไปผ้ามาแม่มันไปผ้ามา เอาชิมคำแรกว่าปลื้อลูกจ่าบ้านว่าปลื้อ
ให้บางแรงกินอันนี้ได้ไหม
ยังไม่ให้กินก่อน บางยังไม่อยากกินก่อนน้องเบสบางยังอยากกินขนมอยู่
ว้าว ว้าว
เลยบางเตะล้อนะทุกคนเดินมามาท่านจังเลย
ว้าวว้าว
น้องเบสเดินมามาฐานจัง รอไหมหนู ยกขึ้นมาได้เลยเว้ยลูกจ่าบ้านเอา เลี้ยงพลือเลี้ยงต้องให้กินเท้าเลือเจือลูกเองลูกเพื่อนได้กินเท้ากันหมด
เดินเดิน
<laughs> ไม่กินก็ต้องแค้นให้กินเนาะ